วัสดีจ้า เจอกันอีกแล้วนะจ๊ะ Ngamprakhon Channel วันนี้จะพาพ่อแม่พี่น้องทุกคนมากิน วุ้นมะพร้าว แครอท แล้วก็ถั่วดำจ้า มานะจ๊ะ พ่อแม่พี่น้องทุกคนมากินด้วยกันกับ Ngamprakhon Channel เลยจ้ะ มานะจ๊ะ วุ้นกะทิมะพร้าว แครอท แล้วก็ถั่วดำจ้า มานะจ๊ะ พ่อแม่พี่น้องทุกคน มากินด้วยกันจ้า แต่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ ชีวิตต่างแดนอยากกินอะไรทำเองจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า ขอบคุณจ้า